เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่
คุยอะไรอะไร
เอ้าไอ้เหี้ยมาจากไหนอ่ะเอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Garry's Mod ในโหมดอะไรนะมันมันคือ
Horror map
เออใช่เอาง่ายๆคือมันคือเกมผีแล้วกันนะ
ปัญญาอ่อน ก็นี่ไง map วิลเลนเอ้ยวิลเลดเอ้ยวิลเลดเออหัวคุย
เอาเพื่อเดี๋ยวขึ้นชื่อเกมให้แล้วกันนะเอาเกมปุ๊บอ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค ตึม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  Not my love อะปัดชะวอกกิ้ง remember อ้าวโอเคปุ่นผมสีเขียวพี่สัญชาตญาณบอกผม
เปิดผมสีเขียวอ่ะเนี่ยเหรอ
อืมพี่เห็นเป็นสีแดงอ่ะ
โอเค อุ้ย
อุ้ยเฮียวาร์ป จะวองกิ้ง remember
มึงมึงเลิกเป็นไมเคิลก่อนได้ไหมไอสัตว์
ไอ้
เดี๋ยว moonwalk ดิ moonwalk ดิ moonwalk ดิ
ตึมตึมตึมอะดึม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 
อะดุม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 อะดุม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 
ดึมดึมดึม มัน
แล้วสรุปเรามาเล่นเกมผีแล้วเรามา moonwalk กันไว้เย้ยไปเหรอไป
มามา
ไม่พี่กลัวเจฟ
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวทำไมอ่ะ
พี่ พี่กลัว
มันบุญบอกไปแล้วตึมตึมแค่ไหนเชียววะไฟฉายกดไม่ได้ด้วยไม่มีแฟลช
ใช่เหรอไอ้เหี้ย
ไม่มี มึงกดดูสิพี่
อะไรอ่ะ
แดดล็อกเกอร์พ่อล็อกลูกเจ๊ขอโทษครับครูผมไม่ตั้งใจเรียน
เขาบอกว่าอ่าพ่อของมึงอ่ะล็อกประตูบานใหญ่ไว้แล้วก็เราต้องหาทางไปหาทางเข้าซึ่งกูเห็นแล้วแหละมันอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยขึ้นไงวะขึ้นไงวะอ๋อนี่ได้ได้ได้
บุญวอลขึ้นอะ ตึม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 
มึงเลิก moonwalk ก่อนที่สัตว์เข้ามาเข้ามาแล้ว
เออได้แล้ว
ไอ้เหี้ยโจร jump scare ได้เลยมึงไปก่อนดิ
ไหนไหนไหน
เสี่ยว jump scare วะ
ตึมตึมตึมตั้งชื่อผีไม่ขึ้นไม่ไฟฉายก็ไม่มีเฮียงบประมาณไปลงไหนหมดวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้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 ไอ้เจฟ
เออโดน ไหนโอ้มองไม่เห็น
ทางนี้ ไอ้เจฟมึงออกมาทางเดิมไอ้เหี้ยเหี้ยมีบ้านตรงนี้ด้วยเจฟ
โอ้ไม่เคยเห็นก็ไหว้ซะโอรี่โฮมออฟไว้อะไร
โอ้ย โอ้แม่มึง
ขอโทษครับครูครูแต้งผมขอโทษ
ผมไม่ตั้งใจเรียนเจ็บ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 
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้วเดี๋ยวพี่ตัดอะ
เจ็บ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  เจ็บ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 ตึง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 
ดึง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 นึกไม้ทุกก้าวที่ผมเดินน่ะตำนานทุกก้าวเว้ย
ทำไมวะ
มันยางไงสัตว์
เปิดได้ปะกดได้ปะ
นาฬิกาติ๊กตอกอุ้ย
อะไร
ได้กุญแจห้องใต้ดิน
ไหน
มีสามประตูโต๊ะกินข้าวที่ไม่มีข้าวไอ้เหี้ยอาหารจีนที่มี texture ตู้อาหารที่ไม่มี jump scare ตู้ไมโครเวฟที่ไม่มีอะไรเลยเกมผีจริงเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย
เออกูอยากเจอผีไอ้เหี้ยผี
กูเจอแต่ไมเคิล
ตกใจเสียงประตูไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อุ้ย ไมครับ ว้าว
ตุ้ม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 
หนังสือสอนเล่นไมครับ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนี้ <laughs> ลงวัดเหรอ
อุ้ยมีเตียงด้วย อะไรอ่ะ
เอ๊ะเตียงเออมันบอกว่ามันมีเตียงใหญ่ๆอะไรไม่รู้อะ
นอน อ้าว นอนนอนแล้วก็เอา
ตุ้มดุมดุมดุม
อุ้ย
เฮ้ย
มาหิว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 มันบอกว่าโอ้หิวจังเลยอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ไม่เราตัวเล็กลงวะหรือที่เราคิดเอง
คิดเองคิดเองเออว่ะ
เออว่ะ
เออว่ะทำไมตัวเล็กลงวะ คลิปคลิปคลิปเองแน่เลยซุดมาม่าปะนึงซุดมาม่าค้างคืน
เออว่ะ เฮ้ย
มันกี่โมงแล้วอ่ะ
เหลืองแล้วมันเริ่มตั้งแต่
อู้ตีหนึ่ง
เบอร์
แล้วเราเว็บอะไรอ่ะ
เว็บห้าร้อยมั้ง ลาเบิดเวลา ว่าของมึง
แล้วต้องไปไหนต่อเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
สวิตไฟ
ฮะ
สวิตไฟไง
สวิตไฟมึงจะเอ้ยหาแม่มึง
เฮ้ย
ฮะ
ชั้นสอง
เชียนำมึงนำเจฟ
อ้าว
นำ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 
พี่เป็นคนถ่ายคลิป <laughs> ไม่ใช่ผม
ก็พี่กลัวเฮ้ยตรงนี้เปิดได้เปล่า ไม่ได้อุ้ยเฮียเสียงอะไรอะเสียงใครหลับอะ เสียงใครนอนวะ
คุยแล้วครับตูน
เอ้ยมึงอย่าไปปลุกมันดิ
ถ้าคลิปคลิปคลิปนี้มึงออกนะเรียกกูได้เลยมีเจต้องมีเกมผี
มึงอย่าไปปลุกดิไอ้เหี้ยนี่เปิดได้ปะกูเปิดได้
ไม่ต้องหรอกที่เธอนั้นจะบอกว่าพี่ไปไหนวะกันสักครับ
เอ้า what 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 what
<laughs> ไม่รู้กดตัววีแล้วมันตกบ้าน
what the fuck what the fuck is this shit ไอ้เหี้ย
อย่ากดนะอย่ากด ผมผมผมจะกดซีเออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเหรอกด C
แล้วไม่ไปกดตัววีตกบ้านเลย
ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย
จริง
what
อย่ากดอย่ากดมันไม่สมจริงมันไม่เลียวมันไม่เลียวเว้ยผี
เฮ้ยมึงดูดิ อ๋อไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวโอเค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 
มันไม่เลียวมี
มันไม่เลี้ยวมีโอเค เอาไม่เลี้ยวมี
ไปเลิกเวอร์
เฮ้ยไม่นี่มันทะลุกัน เนี่ย มันทะลุกัน
เฮ้ยอะไรนั่นน่ะบ้านเชี่ยนี่เป็นอะไรกุญแจไว้จะเป็ดเอ้ย พ่อตาย
ว้ายเหี้ยตกใจอะ
ฮะอะไร
ไอ้เหี้ยกูตกใจตู้เปิดไอ้สัสเอ้ย
ตกใจตู้เปิดมึงคิดดูสิ
ไม่กูกูนึกว่ามันเป็น
พี่
prop เว้ยแล้วพอมันเปิดได้กูก็ตกใจอะมึง get ป่ะ ไหนว่าผีอะ ลงไปด้านล่างดีกว่าไปลงไปหากุญแจด้านล่างดีกว่าไป
มามา ดุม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  Not my lover อะปัดชะวองกิ้ง
ตึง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  ตึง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 
remember
มึงเลิกเป็นไวเคิร์สักทีเลยอย่ากูรำคาญแล้วนะไอ้เฮียดิโอ้ยเนี่ยเว็บเสร็จอุ้ยเฮียไหมเลยเหรอ
ไอ้ควาย
ไอ้เชี่ย มาม่าไหมไอ้สัตว์
ปัญญาอ่อนไอ้โง่ไอ้โง่พาสต้าไม่ไม่ใช่มันคืออาหารจีนเว้ย
นี่นี่มันอ๋อเราเราเก็บมาเราไม่ได้กินเว้ยนี่เราต้องมานั่งกินตรงนี้นี่ไง เว็บมาม่า มึงเหยียบ
มาม่าแม่อาหารจีนตู้เย็น
มึงเหยียบทำไม อู้ต้องไปไปกลับไปที่เตียงไปไปนอนไปนอนไปนอน เตียงเราอยู่ด้านล่างใช่ปะ
ชีวิตเรามีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่เหี้ยโอเคนี่เปิดได้ไหมไม่ได้ปะห้องเราอยู่นี่ใช่ไหมนี่นี่นี่ห้องเราห้องเรามานอนมานอน มาเลยมาเลย
ไอ้ดอนไอ้เรามีมีที่เล่น Minecraft ด้วยวะพี่
ไหนอะ
นั่นไง
ว้าวโอ้โหเหี้ยคอมคอมยุคบุกเบิกไอ้เหี้ย ตื่นเช้ามา jump scare jump scare เฮือเฮือตื่นมาเจอแต่หัวล้านไอ้สัตว์
บูลลี่ body shaming
บุลี่
body shaming
เราต้องทำอะไรต่อดูเวลาตีหนึ่งสามสิบ
มันเล็กอีกแล้ว
ตีหนึ่งครึ่ง
แม่มึงอะมึงจะตื่นมาทุกครึ่งนาทีไม่ได้นะไอ้สัส อยู่มาม่า
อยู่มาม่าเราต้องทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวส เดี๋ยวสเตียวเหรอนะ
ขึ้นไปหาพ่อไป <laughs> พ่อหิวมาม่าพ่อ พ่อผมหิวพ่อ พ่อครับพ่อ มาม่าในตู้เย็นหมดแล้วครับพ่อ
พ่อมึง
พ่อ เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เอามึงดันกูเหรอ ไม่ได้
คนแม่ไม่ได้ดันเลยห่างกันพี่สองเมตรเอง
พ่อยังหลับอยู่ไปลงไปด้านล่างดีกว่า เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไอ้เชี่ย แว่นแปดบิตด้วยว้าวเฮ้ยเปิดคอมเล่นกันเปิดคอมเล่นกันเปิดคอมเล่นกันอ้าวเฮียต้องมันบอกมันอยากเข้าห้องน้ำพันด้านบนเหรอ ไปไปไปห้องน้ำห้องน้ำไปไปไป
เข้าน้ำ นี่กูต้องไปเป็นเพื่อนมึงใช่ไหมเนี่ยไอ้ห่าคนเดียวเหอะไปคนเดียวไปโตแล้ว
ใช่ใช่ใช่วะปวดฉี่ปวดฉี่ไป
สรุปมันคือเกมผีคือ
อ้าว อะไรอ่ะ what what คืออะไรครับ เฮ้ยมึงรอกูก่อนดิ มึงรอรอกูก่อน
มันมีการรอคอย
ไอ้เหี้ยมันบอกมันได้ยินเสียงเท้าไอ้เหี้ยอะไรวะมีคนเข้าห้องน้ำเหรอ
อะไรอะโนแคนแก่นคูณ
ไม่รู้ ว้า
เป็นหลอกแม่
เปิดคอมเปิดคอมเล่นเหรออ๋อต้องทักหาเพื่อนเหรอ
Discord Discord ไง Discord
เออ Discord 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 ไอ้เหี้ยเสียงคอมโคตรดังเลยสัสกูนึกว่าเครื่องบินนี้อ่ะเฮ้ยกดกดไอ้นี่ปะมันต้องกดอะไรนะ
โมเด็มโมเด็มไง
เอฟ สอง ปะ เฮ้ย Windows เอ็กซ์
สองเอ็ก
พี
ขึ้นขึ้นเช้าเลยขึ้นเช้าเลย
เออ Windows เอ็กซ์ พี โหลดนานจังวะว้าว
โอ้โหเฮียแสงสีฟ้าใช้ออฟตัสด้วยนะ
เรื่องใช้ออฟตัสด้วยนะทุกคน โอ้ยเสียงตำนานไอ้สัตว์เสียงโคตรตำนานเลยอุ้ยอ้าวไฟดับ
โอ้โห เสียงที่คุณเคย พี่บอกซื้อคอมใหม่ไงควาย
เอาเมนบอร์ดเราไม่ไหวอะ
เมมบอร์ดไหม
เอาเมนบอร์ดไหวแล้วเหรอ แล้วมึงขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นวะ อะ
เท่ไงส่องหัวล้านหัวล้านใจน้อย
มันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียววะ ฮะ
แกเชียว
งั้นตอนนี้เราต้องทำอะไรอะไปเข้าห้องน้ำเหรออันเยี่ยวไว้เมื่อกี้
เออไปไป
ก็เหี้ยนะคอมมันเพิ่งดับไปมันก็ต้องสับคัทเอาท์ดิเฮ้ยตรงนี้มีใต้ถุนบ้านด้วยว่ะ
ไหน
เรามุดเข้าไปได้ไหม ไม่ได้วะเนี่ยหวัดดี หวัดดี ไปเราขึ้นไปด้านบนกันเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าคัทเอาท์มันอยู่ไหนวะ
หลอกควาย ไม่นะเมื่อ
ไฟบ้านเราดับอะคอมกินไฟเกินเอาไปไม่ได้เหรอ
ไฟก็เปิดอยู่
ไปไม่ได้
เฮียโดนบล็อกทางแล้ว
เออโดนบล็อกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เร็ว เร็วไปข้างบ้านเร็ว
นี่ เออไปไปไป อุ้ยมีคนเคาะประตูเปิดประตูแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
เปิดแล้วนะ <laughs> แล้วมึงไปนั่งหาพ่อมึงจะดูเลยตอนมึงมาเปิดดิ เย้ยเอาอย่าเปรียบกูเปิดเปิด
ไอ้เหี้ยอะไรวะพี่พี่คิดทำไมอะ ว้าว
โอ้มันแค่ฝันร้ายไอ้สัตว์เอ้ย
เคยดูไอ้เนี่ยได้ไงสุนิสาพันหวานอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วทำไมตัวมึงเล็กจังอ่ะ อ๋อเราเป็นเด็กน้อยเหรอเราก็เด็กน้อยเฮ้ยตัวเล็กลงเปล่าวะหรือเท่าเดิมวะเท่าเดิมวะ
เรียน ตัวตัวใหญ่กับพ่อมึง ดุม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 
เฮ้ยต้องไปตามหาแม่และพ่อพ่อครับ แม่ครับ
ดุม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 
มึงเลิกเป็นไมเคิลเถอะกูขอแล้วกูกราบแหละไอ้เหี้ยกูกราบกูรำคาญเลยเหี้ยเมื่อกี้มันฝันลายอ่ะเราไปเปิดใหม่ดิเปิดใหม่ดิ
เยี่ยมจะเป็นไมเคิล
เปิดใหม่โอ้ล็อกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยพ่อล็อกไว้ต้องไปหาด้านบนแน่เลยเชื่อปะ ไปไปปลุกพ่อเถอะไปปลุกพ่อกับแม่กันเถอะ พ่อครับแม่ครับผมฝันร้ายพ่อพ่อ
แค่นี้ถึงแม่
แม่ ผมฝันร้ายอุ้ยเหี้ยตรงนี้เปิดได้ด้วยซาด มึงอ้าวหายไปไหนอะอ้าวหายไปไหนอะเฮ้ยมึงกลับมาก่อนไอ้เจ๊
ที่มีโอกาส
มึงกลับมา มึงหายไปไหนอะมึงอย่าปล่อยกูไว้คนเดียวดิ
ได้เลยคนเดียวที่ไหนพี่ยังมีเพื่อนอีกสองความคนนะที่รอพี่อยู่
เอาเพื่อนที่เป็นคนดีเจฟพวกนี้เปิดได้ด้วยเฮ้ย
ผมคือ เลือดเมนแม่เฮียพี่เมนแม่
ไหน เอาเยี่ยแม่ไม่ซื้อผ้าอนามัยใส่เหรอ
โซฟีแบบว่าชัดตลอดคืนนะ
เปิดดิ เปิดดิไปเปิด
ดุมดุมโอเค
เปิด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 
เปิดไม่ได้เฮีย
เปิดประตูนู้น
อ๋อ
อะไรอะ
แม่เป็นเมนใหญ่มากเลยพี่
เชี่ยเมนติดกำแพง
แม่เป็นเมน เมนที่ก็
ไม่มีใครอยู่
โอ้ ไอพี่หรือพิมพ์
เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมืดอะทำไมมืดอะ
อ่านอ่าน วาย
ฮะ
อ๋อซาวเปลี่ยน คนเปลี่ยน
อะไร เชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้เจ
ไปแล้ว
มึงอยู่กับกูก่อนดี เจฟ มึงไม่รู้ครอบครัวด้วยว่ะเฮ้ยแต่ไม่มีมึงว่ะไอสัตว์เนี่ยมีแต่กูเนี่ย
ก็ ผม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 เป็นน้องไงเออ
เออไม่ไม่ไม่มึงโดนเก็บมาเลี้ยงไอสัตว์
ดุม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  ไอ้ขวาน
ฮะ
ไอ้เหี้ยขวานขวานเป็นหวัด ขวานเป็นหวัดพี่
อะไรอะขวานจาม
ซาด
<laughs> ไอ้เหี้ยพ่อแม่กูโดนฆ่าแล้วไอสัตว์โดนเชือดแตกไปแล้วทำไงอ่ะ
นี่ไงพี่จุดเริ่มต้นของฮีโร่ <laughs> อะปัดชะวอกกิ้งแมนเพราะว่าเราโดนเพราะเราโดนไมเคิล
เปิดไม่ได้อ้อมอ้อมกลับอ้อมกลับ
แจ็คสันฆ่าไง
อ๋อโอเค
พี่เคยได้ยินตำนานผีห้องน้ำป่ะวะที่มันอยู่ในห้องส้วม
เชี่ยอย่าพูดดี กูยิ่งกูกลัวอยู่ไอ้ส้นตีนมึงต้องนำเว้ยเดี๋ยวมึงทิ้งกูอีก เดี๋ยวหันมาแล้วไม่เจอไอ้เหี้ย
ดุมดุมดุม ดุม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 
ไปไปตามหาด้านนอกเปล่า ไปไปตามหาพ่อแม่ด้านนอกดีกว่าไป
เออพี่ปะผมผมไปละ
เจ๊
พี่ตามผมไปเลย
นี่ไงเราต้องออกไปด้านนอกจริงด้วย
ดุมดุมดุม สองเด็กน้อย
เอามันล็อกต้องหากุญแจ
ผมอยู่ด้านบนไงจะพี่อยู่ไหน
อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยดิแล้วมันกดวีอีกรอบหนึ่งได้ไอ้สัตว์กุญแจอยู่ไหนวะ เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ย What the fuck ไอ้เจฟมึงอย่าโกงดิ
อะไรไม่ได้โกง
มึงไม่โกงเหี้ยอะไรวะต่อหน้ากูเลยเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ผมหาช่วย ฮิฮิ
เจอแล้วนี่ไง
ทางไหน
เนี่ยเก็บมาละ อุ้ยเปิดกุญแจเนี่ยเหรอเนี่ย
ผมไป
ว้าวอะไร ยัง
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีกุญแจหน้าบ้านด้วยปะ วิทยุ
เฮ้ยแปดสิบเก้าจุดศูนย์เมกะเฮิรตซ์
แปดจุดเก้า เก้าจุดศูนย์ เก้าสิบจุดศูนย์
เมกะ
เมกะเฮิรตซ์
พี่ใครด้านหลังพี่ตัวโคตรสูงเลย
ไหน
ตุ้มดู
คือไอ้สัตว์หลอกกูไอ้เหี้ยแล้วเราแล้วเราเราต้องเปิดวิทยุทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
กูไว้ก็
มีเหตุผลอะไรที่เราต้องมา โอ้ โอ้
หาสายไปเรื่อยหาสายไปเรื่อยเห็นไหมเป็นสีเขียว พบเบาะแส
เนี่ยหุย
เฮ้ยอะปัจจุบันจริง
ติ๊ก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 จ๊ะติ๊กแล้วเราเปิดเพลงทำไมอ่ะ แล้วมึงไปเนี่ยไอ้เจฟ ไอ้เหี้ยดิ
ขอโทษ
ยังไงต่ออ่ะ เฮ้ย
ไททานิก วี ตืดตืด
เหี้ยอะไรเนี่ย เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยเฮ้ยเนี่ย ใช่ปะ
เออ ใช่ใช่แป๊บนึง เพิ่มเสียงกัน
เขาพูดว่าอะไรวะ เนี่ยกุญแจเนี่ย ว้าว ไปลงไปเปิดกุญแจดีกว่า
ชอบ
โดดลงไปเลยวู้ไปตามหา daddy mommy เปิดมา jump scare เอาเอาเราเก็บกุญแจมาแล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่กุญแจได้เหรอหรือว่ากุญแจด้านบนไอ้กุญแจกล่องด้านบนไง เนี่ยใช่ปะนี่จริงด้วย
ไอที่มัน
เปิดออกมามีผี
บ้าไม่ใช่
jump scare โอ้ได้กุญแจแล้วว่ะ basement basement คือ อะไรวะลืม <laughs> เฮ้ยเนี่ยห้องใต้ดิน ใช่ปะ
ดากเลย
เนี่ยไอ้เชี่ย
พี่ไม่กลัวผีพี่ลงไปก่อนเลย
อ้าว what
<laughs> พี่ตากล้องที่นำหน้าเลย
<laughs> ตากล้องมันต้องตามหลังไอ้โง่
นำหน้าสิ
ตามหลัง
นำหน้า
ไอ้เหี้ยแล้วเรามาห้องใต้ดินทำไมวะโอ้ยเหี้ยเสียงดังมากปะนึง ไอ้เหี้ยเสียงดังจัดๆเดี๋ยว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 
เฮ้ยผมเจอคนรอ
เราเสียก่อนเราเสียก่อนเดี๋ยวกูตกใจ <laughs> เดี๋ยวหัวใจกูวาย เชี่ยเก๋เปิดได้ด้วยว่า
เฮ้ยต้นมะเขือเทศ
อะไรอ่ะ กระบอง
พ่อง
<laughs> กระบองเพชรไอสัตว์มะเขือเทศเหี้ยอะไรวะ เอาเอาเอามาได้ปะหุ้ยออกมาได้ หุ้ยเหี้ยกูมีพลังฟอร์สไอสัตว์กูยกของโดยไม่ต้องใช้มือว้าว
เย็ดแม่ มันนี่เลยยึด
<laughs> เฮ้ยไอ้นี่ของ quest อะไรวะโอ้โหไอ้เหี้ย flashlight อันเท่าบ้านไอ้สัตว์กูได้ flashlight
ไม่เชื่อโม เขาใส่อะไรวะรถถังเหรอ
ไอ้เหี้ย เอาไว้เติมรถถังกันสัตว์ตามมาดิตามมาดิตามมาดิทางนี้นะทางไปต่อเนี้ยเร็วๆอัดนานเลยสัตว์ตัดนานไอ้เหี้ยเร็วๆ
อืมมีมี เรื่องพี่ผมไม่ได้ตัดด้วย
เหี้ยเราเพิ่งเอาต้นกระบองเพชรมาทำเหี้ยอะไร
เอาบูชา
เอามากันผีเหรอเฮ้ยขึ้นด้านบนเนี่ยออกนอกบ้านปะ
ให้กันผี
ออกนอกบ้านแน่เลย
เฮียฉลาดว่ะ
เปิด โอเคไปไปไป
เฮ้ยต้นกระบองเพชรเพื่อยากมานี่เลย
อะไรวะ
มาพี่มา
เฮ้ยได้ยินเสียงเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆ What เฮ้ยเหี้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยตกใจหมดเราเราน่าจะต้องไปเอ้ยตรงนี้ประตูเปิด เนี่ย
ตู้ปิด
ปิด
ตู้ปิด
อุ้ย what the fuck อีดิชิต เสียงอะไรวะ
ไปเลย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะใจมันสั่งให้ไปอะไปสิ
โอเค ประตูล็อกอีกแล้วว่า ต้องไปหลังบ้านไปหลังเข้าหลังบ้านเข้าทางประตูหลัง
โอ้ชอบอะไรประตูหลังก็ไม่บอกอยู่ไหนเนี่ยมามาเล่นประตูหลังหลังบ้านมันหลังตรงไหนวะ
หลังบ้านไง เนี่ยเดินเดินมึงเดินอ้อมมาดี
ไม่รู้ไหมผมไม่ใช่บ้านผมอ่ะเออ
<laughs> ก็หลังบ้านเนี่ยตรงนั้นมันหน้าบ้านมันก็เดินมาหลังบ้านเลยเนี่ย เข้าหลังบ้าน jump scare jump scare ตูม jump scare กูโดนแล้ว กูโดนแน่ๆกูโดนแน่ๆนี่เหรอเตาถ่านเนี่ยเหรอเตาเปิดเตาได้ไหมไม่ได้
กูไม่โดน
แล้วกูเข้ามาในนี้ทำไมวะ What the fuck เชี่ยเสียงหนูจิ๊ดจี๊ด จิ๊ดจี๊ด สัตว์เมื่อกี้ เปิดออกมา jump scare
หมาแม่มึง
jump scare โดน โดนแล้วเนี่ยมุมเนี้ยเปิดมา jump scare What the fuck เชี่ย เชี่ยแอบในตู้แอบในตู้แอบในตู้ <laughs> มึงรออยู่แล้วเหรอหาแม่มึงปิดประตู
ปิดสิ ปิดทำไม
ปิด ปิด
ปิดสิ
ปิดกู
ดึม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 
นี่ยินเสียงเท้าด้านนอกอ่ะ ใครไม่รู้เดินอ่ะ เจฟออกไปดูดิ
พี่กลัวทำไม
เจฟออกไปดูหน่อย
ตุ๊กแช่
ออกไปดูหน่อยทางซ้ายทางซ้ายออกไปดูออกไปเจฟทางซ้าย
ซ้ายมือซ้ายกลัว
ไอ้นี่ มันมันเดินอ้อมไปหลังบ้านเราอ่ะไอ้เหี้ย เปิดได้ปะเปิดไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงเดินตรงเนี้ย เชี่ย เชี่ยเดินออกไปไปเราเดินออกนอกบ้านแล้วเราก็จะโดน
ดึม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 
ดึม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 ทุย jump scare โดนแล้วว้ายว้าย
โอ้โหโคตรชอบอะพี่
เดี๋ยวมันบอกให้เราซ่อนมันบอกให้เราซ่อน
ทำไมอ่ะซ่อนทำไม
บอกให้เราซ่อนบอกให้เราซ่อน
ซ่อนจากอะไรอ่ะซ่อนจากอะไรซ่อนเพื่ออะไร
ซ่อนจากทึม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 เฮ้ยสิบห้าวิสิบห้าวิแอบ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 
เพื่อนจะมาหาเรา กลัวอะไรแค่สิบห้าวิเอง
ปิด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 
แล้วว่าอัปชิบอก
ห้าวิห้าวิ มึงเงียบเงียบดิเฮีย
เฮ้ยมัน จับสแกร์จับสแกร์
jump scare โดนแล้ว โดน jump scare ฮือ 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 หุย ว้าว
เฮ้ย
ว้าว มันพังข้าวของ ว้าว
เปิดไปดูได้ไหมพี่
อย่าเจ็บเจ็บอย่าเจ็บยังอย่าไอ้เหี้ยเจ็บพ่อมึง
กลัวกลัว
กูกลัวไอ้สัตว์กลัวกลัวกลัวจริงๆกลัวกลัว
ให้ผมกดตัววีทะลุลงไปไหมให้ผมไปรับชะตากรรม
อย่าอย่าอย่าเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บอย่าเจ็บอย่าไอ้สัตว์ เนี่ยมันเปิดประตูอยู่ในบ้านเนี่ยไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นกูจะเห็นกับมึงไหมไอ้เหี้ยพี่
มึงไม่ได้ยินหรอ
กูได้ยินแต่กูไม่เห็นหรอกไอ้ควาย
อุ้ย
แม่มึง
เชี่ย เฮ้ยมัน
ไปขึ้น ดึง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 
ไมเคิล ผีไมเคิล
เหี้ยผีไปขึ้น
ดึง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 
พี่อะไรกันหรอพี่
ไหน ไม่มีไอ้เจ๊มึงอย่าทำให้กูหลอนดิ
เออ ที่มีอะไรทะลุมา
เปิด มามามาเราเปิดพร้อมกันหนึ่งสองสาม โอเค
<laughs> อะไรวะ ตัวแข็งคือช็อกแล้วช็อกแล้ว พี่ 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 ช็อก ช็อก ช็อกช็อกสีขาว ใจเย็น คำดาวคำดาว หายใจเข้าลมหายใจออกพุทโธพุทโธนะโมโนนัทพุทโธโนโบนัทพี่พุทโธพุทธท่องท่องตามผล
โอเคพุทโธ
คุณปัญญาพุทโธโนโบนัท
ไม่เล่นกูไม่เล่นแล้ว
พี่อยู่ในนี้ไปตลอดชีวิตเลย
กูไม่ กูไม่
อยู่ในนี้ไปตลอดชีวิตเลยไป
ไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วปิดปิดให้กู
ลงมาเอง
ไม่กูกูไปแล้วกูเล่นเล่นอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย กูตกใจหมดเลย หัวใจจะวาย
หัวใจจีวาย
ไม่เล่นต่อแล้วได้ไหมอ่ะ
แล้วพี่ พูดเป็นคลิปไปพี่
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน มึงมึง jump scare อย่างนี้เลยเหรอไอสัตว์ภาพตัดแปะ
ผมไม่เจออ่ะ
ใช่เหรอมึงไม่เจอเหรอมึงไม่โดน jump scare เหรอ
ผมไม่รู้ว่าผมเห็นพี่กรี๊ดเห็นแล้วผมก็ขำ
ไอ้เจ๊ มึงไม่โดนได้ยังไง อะแล้วกูโดนคนเดียวเหรอ
ใช่มึงพี่โดนคนเดียว
ไอ้เหี้ย
จอคือจอผมเว้ยมันจะไม่เห็นอ่ะคือจอพี่มันจะเห็น
ไอ้เหี้ย
ผมขึ้น
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยต้องทำอะไรต่อโอ้โหดูมันพังเนี่ยมันพังตรงเนี้ย
พัง
มันพังโต๊ะ
พังหาตู้หาตู้
หุ้ยหุ้ยหุ้ย แล้วเราทำอะไรวะเราเรามาเพื่อโดน jump scare ทีเดียวเหรอ
ใช่แต่กูไม่โดน
ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือมึงไม่โดนเนี่ยนะ ไอ้เจฟ
ไม่โดนไม่กลัว
เป็นไปได้ยังไง
คุณปัญญาผมผมมีผมสร้อยคอไงผมมีสร้อยคอ
ไอ้เหี้ย
เออผมผมใส่เจ้าคุณปัญญาพุทโธโนโบนัส
ลงไปไหนต่ออ่ะไปกลับกลับที่เดิมแล้วแล้วเรามาทำไมวะมาเพื่อโดน
นี่
jump scare เนี่ยนะทีเดียวแล้วก็กลับ เกมฮัลโหล ทำมากูอย่างนี้ได้ยังไง
ได้แต่ใจคุณหมายปอง
เหี้ยมึงนำเลยกูไม่นำเอาเลย
วันที่ชาติประเชิญ ว้าวเจ๋งเป้งว่ะพี่แม่งดูดิมันเป็นสีแดงๆเว้ยแล้วมันก็โผล่มาแล้วเขียน ว่า to be continue
To be continue
เออแบบไอ้เฮียโคตรเจ๋งอะเมื่อกี้เว้ยผมผมว่าแล้วต้องโผล่มาแบบตึงตึงตึงอุ้ยพี่พี่กลัวเหรอ <laughs> พี่กลัวเหรอพี่กลัวใช่ไหม กลัวใช่ไหม
กู กูกรีดขนาดนี้ไม่กลัวมั้งไอ้สัสกูตกใจจะตายหายอยู่แล้วเนี่ยอุ้ยมี part สองด้วยเหรอ
ไป part สองมาต่อ
ไม่เอาแล้วกูไม่เล่นแล้วแล้วสำหรับวันนี้สำหรับผมและน้องเจฟนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า
bye bye จ้าชาวโอตาคุทุกท่าน
ฝากช่องน้องเจฟด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมไปดูที่ช่องน้องเจฟได้นะ
ครับผม ขอบครับขอบครับกูไหว้กราบเลยกราบงามๆหาเกมผีกูด่วนเลย
กราบกราบกราบ <laughs> ไอ้ยา part สองเหรอเอาเหรอเอาจริงดิ
เอาจริงจริงจังไม่จริงโจ้จังเปล่า
จริงจังไม่จริงโจ้